ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำด้านโบนัสเครดิต เรามาเริ่มต้นด้วยคำถามว่าโบนัสเครดิตคืออะไรกันเลย โบนัสเครดิตเป็นเงินโบนัสที่ผู้แทนจำหน่ายจะได้รับเมื่อซื้อแพ็กเกจสินค้าพิเศษ โดยจำนวนที่จะได้รับขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ซื้อ แล้วฉันจะใช้มันได้อย่างไร คุณสามารถแลกโบนัสเครดิตเป็นโทเค็นสำหรับตนเองหรือผู้อื่นก็ได้ โดยโทเค็นนั้นสามารถนำไปใช้ที่ Back Office หรือ Order Smart Delivery แบบจ่ายล่วงหน้า โดยใช้โทเค็นจ่ายเพียงส่วนหนึ่งหรือจ่ายทั้งหมดของค่าสินค้าเลยก็ได้ รวมถึงยังสามารถใช้จ่ายค่าบัตรเข้างาน หรือจ่ายค่าแพ็กเกจสมัครสมาชิกใหม่ให้กับทีม ทั้งนี้โทเค็นจะไม่สามารถนำมาจ่ายค่า Smart Delivery แบบรายเดือน หรือ Event Package ที่ซื้อในงานต่างๆได้ แล้วฉันจะสร้างโทเค็นได้อย่างไร เมื่อคุณได้ซื้อแพ็กเกจที่ให้โบนัสเครดิต ให้คุณไปที่โบนัสเครดิต Token Report จากหน้า Joffice เลื่อนไปที่ My Business แล้วเลือกด้านล่าง Bonus Credit Tokens รายงานนี้จะแสดงยอดคงเหลือให้คุณเห็น รวมถึงมีตัวเลือกให้คุณสร้างโทเค็นใหม่ และประวัติของโทเค็นที่คุณเคยสร้างไว้ เมื่อคุณสร้างโทเค็นเรียบร้อยแล้ว คุณหรือคนที่คุณส่งโทเค็นให้ สามารถเลือกใช้มันได้เมื่อคุณเลือกวิธีการชำระเงินสำหรับออเดอร์ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องใช้ทั้งชื่อโทเค็นและ URL ของผู้สร้างโทเค็นนั้นๆ ฉันจะจดบันทึกธุรกรรมของฉันได้อย่างไร เมื่อคุณเข้าไปที่ Bonus Credit Transaction Report คุณจะเห็นรายงานของโทเค็นที่คุณได้รับหรือใช้ไปแล้ว ในรายงานนี้คุณจะเห็นว่าใครเป็นคนใช้โทเค็น ออเดอร์หมายเลขอะไรสร้างหรือใช้โทเค็น วันหมดอายุ และข้อมูลอันเป็นประโยชน์อื่นๆ เมื่อคุณได้รับโบนัสเครดิตมาแล้ว คุณมีเวลา 6 เดือนในการใช้มัน ตามปรากฏในวันหมดอายุ และนี่ก็คือภาพรวมเกี่ยวกับโบนัสเครดิต หากคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม กรุณาติดต่อทีมดูแลผู้แทนจำหน่ายของเรา เรายินดีจะช่วยเหลือคุณ